ฉันคือ Deer Tapes จาก 99 Nights in the Forest ในวันนี้ฉันจะไปตามล่าจับมนุษย์กินเป็นอาหาร และถ้าอยากรู้ว่าฉันโหดขนาดไหน ช่วยกดไลค์ให้กับฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่คือบ้านของใครเอ่ย ทำไมหน้าต่างประตูเป็นแบบนี้ละเนี่ย ไม่เหมือนกับบ้านร้างเลยนะครับ แล้วก็มีห้องครัวด้วย มีเตาแก๊ส แต่ว่าเดี๋ยว มี รอยเลือดด้วยนะครับทุกคน เอ๊ะ รอยเลือดอะไรเอ่ย ติดอยู่ตามผนัง พี่เจฟลีอยู่ไหนแล้วเนี่ย เป็น บ้านร้างนี่นา ดูเหมือนว่าไม่มีคนอยู่ โอ้ยพี่เจฟลีมานอนได้ไงล่ะเนี่ย แล้วตอนนี้พี่เจฟลีมาอยู่ตรงไหนอู้ทำไมมันสูงขนาดนี้แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นบ้านอยู่บนภูเขาแน่เลยนะครับ แล้วลงไปทางไหนเอ่ย ไม่เจอผู้คนสักคนเลยนะครับตอนนี้ ทางลงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ยหาทางลงไม่เจอนะครับ โอ้โหโคตรสูงไปเลย อะไรวะเนี่ย จะลงไปยังไงเอ่ย เลื่อนๆโอ้โหเลื่อนๆโอ้โหดีนะเนี่ยไม่เป็นอะไร พี่เจฟลีลงมาได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวอะไรอยู่ตรงนี้เอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันคือ ร่างกายของคนนี่นะแต่ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยนะครับ แล้วก็ มี3คนมานอนตายอยู่ตรงนี้4คนเลยนะครับ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย พี่เจฟลีมาติดอยู่ที่ไหนเอ่ย แล้วก็มีปืนด้วย ขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันเป็นร่างกายของคนนะครับ โอ้พี่เจฟลีน่าจะมาติดอยู่ในป่าอะไรสักแห่งแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับ รีบหนีกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีรถบัสนะครับเดี๋ยวเหมือนพี่เจฟลีเจอคนครับทุกคน
นี่แหละพวกเรายิงมันนี่แหละยิงมันฮ่าฮ่าวันนี้แหละเราจะได้เจ้ากวางป่า
เอ้ยมีกวางอยู่ตรงนี้ด้วย
พวกเรายิงมันนี่แหละยิงมัน
เดี๋ยวอะไรเฮ้ยทำไมเหมือนยิงมาทางนี้เลยครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนดูนั่นสิเหมือนฉันเจอซอมบี้
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเอ่ยเอ้ย มีคนยิงพี่เจฟลี
ฮ่าเจอแล้วเพื่อนเราไปจับมันเลยแล้วก็เราจะไปถลกหนังของมันออกมากิน
ใครวะเนี่ย
นี่แน่
เอ้ยมาแล้วยิงโอ้ยพี่เจฟลีกำลังจะถูกโจมตีโอ้ยไม่รู้ใครครับ มันน่าจะไม่ใช่ทหารแน่เลยนะครับ มันเหมือนกับพวกโจรนะครับ
นี่ยิงพวกเรายิงมันยิงมัน
นี่นะ ยิง
เฮ้ยระวังด้วยพวกเรามาตอบโต้แล้วอย่าให้มันรอดไปได้ฮ่านี่แน่นี่แน่
โอ้ยไก่มันยิงอยู่ไหนเอ้ยเนี่ยเจอแล้วยิง
เฮ้ยหนอเนี่ยบังอาจมาทำเพื่อนของฉันเฮ้ยนี่แหละมาจับมันมาอย่าให้มันหนีไปได้นี่แหละ
จริงโอ้อะไรวะเนี่ย ในป่าแห่งนี้ มีโจรด้วยนี่แน่
เออไม่หนอแน่เฮ้ยแกทำเพื่อนฉัน
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอันนี้เจอจริงจริง
มานะเพื่อนนี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยแกทำเพื่อนฉันเฮ้ยฉันจะฆ่าแก
โอ้ยนี่จริงจริง จริงเรียบร้อย มันน่าจะเป็นโจรมากกว่านะครับ พวกมันมาล่าสัตว์นี่นาโอ้ยเจ้ากวางถูกยิงไปเรียบร้อยโอ้นี่อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 2-3 ตัวเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วตรงนี้ก็รถโอ้โหสภาพรถน่าจะขับไปได้งั้นพี่เจฟรีบหนีจากที่นี่ดีกว่าครับทุกคน
น้อยเนี่ยไอ้มนุษย์หน้าไหนบังอาจมาบุกรุกบ้านของฉันวันนี้ เฮ้ยบังอาจมากมาฆ่าครอบครัวของฉันได้เลยฉันจะออกไปตามล่ากินมนุษย์ที่อยู่ในบ้านของฉันให้หมดไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะพวกเรากวางบ้าบออะไรวะเนี่ยมันตัวใหญ่ขนาดนี้ดูสิกวางอะไรก็ไม่รู้ตัวโคตรใหญ่ไปเลยตั้งแต่ฉันเกิดมาจะเพิ่งเคยเห็นดูเหมือนว่ามันกำลังจะมุ่งหน้ามาที่ฐานทัพของพวกเราเฮ้ยพวกเราเตรียมตัวที่จะจัดการมันได้เลย เอ๊ะฉันได้กลิ่น ฉันได้กลิ่นมนุษย์อยู่แถวๆนี้แหละ มนุษย์อยู่ไหนวะเนี่ยฉันตามกลิ่นเนื้อสับๆของมนุษย์มา เจอแล้วอยู่นี่นี่เองไอ้พวกมนุษย์ ฉันกำลังตามล่ากินพวกแกอยู่พอดีเลยจงมาเป็นอาหารของฉันซะ
แล้วป่าแห่งนี้มันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยมันดูอันตรายมากๆเลยนะครับมีทั้งโจรแล้วก็มีผู้คนมานอนตายเพียบเลยเอ๊ะเดี๋ยว เจออีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย เจออีก2คนครับ แล้วก็ มีโดรนอยู่ตกนี่นี่นากำลังใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวว่าแต่โดรนอะไรวะเนี่ยโอ้โห โคตรน่ากลัวไปเลยงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนหาทางออกจากป่าแห่งนี้หน่อยละกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวด้านหน้า เหมือนจะมีบ้านผู้คนเลยนะครับอยู่บนภูเขาตกนี้เลย ใช่ไหมเอ่ย มันคืออะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนั่นมันเขาอะไรเอ่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นล่ะเนี่ย โอ้โหเป็นเขาที่ใหญ่มากเลยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนกับกวางเลยนะครับทุกคน ว่าแต่กวางอะไรมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมันไม่ใช่กวางธรรมดา มันคือเจ้ากวางปีศาจจาก 99 ใน The Forest นี่นะ แต่ว่านี่คือเป็นร่างยักษ์ โอ้ย เจ้า deer tapes ครับ หรือว่ากวางปีศาจร่างยักษ์นั่นเอง
เฮ้ยพวกเราดูสิตัวเขามันใหญ่มากๆไม่เคยมันมาก่อนว่าแต่ มันมาแล้วยิงมาเลย ฉันหิวมาเน่ไอ้พวกมนุษย์จงมาเป็นอาหารของฉันฮ่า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  ได้เวลาที่ฉันจะมาจับพวกแกกินให้หมดเลย พวกเรามันมาแล้วช่วยกันยิง
โอ้ยมีเจ้ากวางปีศาจจริงด้วยครับ ตัวโคตรใหญ่ไปเลย
ได้เวลามาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันแล้วพวกแกบังอาจมาบุกรุกป่าของฉันพวกแกทุกๆคนจะต้องตายฮ่าฮ่าพวกเรามันมาแล้วจริงป่ะ มาดิฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยฮ่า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 นี่แน่จริงอย่าให้มันเข้ามาได้ไม่งั้นพวกเราไม่รอดแน่ จงมาเป็นอาหารของฉันซะ นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่ามันเข้ามาแล้วพวกเราเจ้ ฮ่านี่ นี่แน่ เนื้อของมนุษย์อร่อยที่สุดไปเลยฮ่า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  นี่แน่ไหนใครยิงใครเป็นคนยิงฉันฮะแกใช่ไหมนี่ บังอาจ มาบุกรุกบ้านของฉัน
เดี๋ยวนะ มันมีเจ้ากวางปีศาจร่างยักษ์นะครับทุกคน อยู่บนโน่นเลย โอ้ย ตัวยังใหญ่นะครับ มันคือ deer tapes จาก 99 Nights in the Forest นะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวยังอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ น่าจะอยู่ตรงโน่นเลยนะครับ โอ้ยรีบหนีกันดีกว่า ตรงนี้มีบ้านผู้คนนี่นะ โอเคครับ เข้าไปบ้านผู้คนดีกว่า
เดี๋ยวเอ้ยบ้าบอเลยมาเนี่ยดูสิมีนกตัวโคตรใหญ่ไปเลยไม่ ฉันหิว
เดี๋ยว มันคือเจ้านกฮูกปีศาจจาก 99 Nights in the Forest อีกแล้ว
ฮ่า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  มาดิไอ้พวกมนุษย์ฉันหิวฉันจะไปกินพวกแกนี่แน่
โอ้ยเย่
ฉันหิว มาดิฉันจะพวกแกนี่แน่เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่เจ้านกฮูกมันมีกวางด้วย
เดี๋ยวมีเจ้ากวางปีศาจด้วยมาแล้วเจ
มาดิฉันจะกินพวกแกให้หมดเลย ฉันหิว
เจ
ไม่มาช่วยฉันด้วยช่วย หน่อยแน่เฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้แกเป็นใครแกบังอาจมาฆ่าเพื่อนของฉัน
นี่แหละยิงโอ้โหนกฮูกปีศาจตัวยังใหญ่ไปเลยยิงเดี๋ยวทำไมยิงมันไม่เข้ามาเนี่ย
มาดิ
เอ้ยไม่มาแล้วเดี๋ยวจริง
แกจะต้องตายฉันจะกินแกฉันจะกินแก
นี่นะจริงโอ้จะช่วยด้วยมันจะกินพี่เจฟลีแล้วจริง
มาดิฉันหิว ฉันหิวฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันจะกินแก
โอ้ยช่วยด้วยมันจิกพี่เจฟลี
ฉันติด แกไม่มีทางที่จะหนีจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน
นี่แน่จริงโอ้ยไอตัวนี้จัดการโคตรยากเลยนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ยนี่แหละระเบิดระเบิดนี่แหละเอ้ย อะไรวะเนี่ยไอตัวนี้จัดการยากแน่จริงเรียบร้อยโอ้ยกว่าจะจัดการมาได้ครับเจ้านกฮูกปีศาจอย่างโหดเลยแล้วที่นี่คือที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวมันคือหมู่บ้านอะไรเอ่ยโอ้โหหมู่บ้านแห่งนี้มีแก๊งของ 99 ใน The Forest เพียบเลยนะครับแล้วมีใครรอดตามไหมเอ่ย ยังมีอยู่2คนครับ
บ้านะฉันเกิดมาฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนกฮูกตัวใหญ่สักขนาดนี้
มันคือนกฮูกปีศาจครับแล้วก็มีเจ้ากวางปีศาจด้วยพี่เจฟลีไม่อยู่แล้วไปกัน
ไม่นะ มีคนมาฆ่าครอบครัวของฉันอีกแล้วหน่อยแน่บังอาจมากมาฆ่าครอบครัวของฉันไอ้มนุษย์คนนี้มันเป็นใครวะเนี่ย ได้เลยฉันจะไปตามล่าล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันเอง เฮ้ยพวกเรานี่ใช่ไหมที่เขาว่ากันว่ามันคือเจ้ากวางปีศาจยักษ์มันคือตัวนี้ใช่ไหมนั่นนะ ตัวมันโคตรจะใหญ่ไปเลยดูเหมือนว่ามันกำลังมุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านของพวกเราแล้วงานพวกเราจัดการมาเลยดีกว่านะเพื่อน
พี่เจฟลีไม่มีทางหนีแล้วนะครับจะต้องลงน้ำหนีพวกมันเท่านั้นนะครับทุกคน เอ๊ะไปได้ไหมเอ่ยทางนี้ฮึบฮึบโอ้ติดกิ่งไม้ โอเคครับยังไปได้อยู่นะครับทุกคนโอเครีบหนีกันดีกว่าเอ๊ะตรงนี้มีเสาอากาศแสดงว่าจะต้องมีหมู่บ้านแน่เลยขึ้นไปทางไหนเอ่ยหาทางขึ้นไม่เจอครับทุกคน เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เอ๊ะแถวนี้น่าจะมีหมู่บ้านเพียบเลยนะครับเดี๋ยวอะไรเอ่ย เดี๋ยว เจอแล้วมันอยู่ตรงนี้เลยโอ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
ถึงเวลาที่ฉันจะกลับมากินพวกแกแล้วไอ้พวกมนุษย์สุดาก็
โอ้ย ไปทางไหนแล้วเนี่ยหลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ก่อนว่าแต่มันเห็นพี่เจฟลีไหมเอ่ยเดี๋ยว
จะหนีไปไหนจะเห็นแกแล้ว
ยมันเห็นพี่เจฟ
นี่แน่มานี่จะมาเป็นไฮของฉันสาจะจับแกกินหาฉันหิว
เฮ้ยพวกเรายิงมัน ยิงติด
ฮ่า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 แกจะต้องเป็นไฮของฉันแกใช่ไหมที่ทำพ่อฉัน
นี่นะยิงไป ยิงโอ้ยตัวยังใหญ่ไปเลย
ไม่มีใครสามารถหนีจากฉันได้ต้องเป็นของฉันเท่านั้นฮ่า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 
เดี๋ยวตกนี้มีเครื่องบินรีบขึ้นเครื่องบินหนีกัน
จะหนีไปไหนเฮ้ยมานี่
อะไรวะเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวไปได้ไหมขึ้นไม่ได้ครับทุกคน
นี่แน่นี่แน่จะหนีไปไหน ไม่มีทางที่จะหนีจากฉันได้
ยิงโอ๊ยไม่ ไปไม่ได้ช่วยด้วย
ฮ่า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 